สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง นำคณะสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ ออกเดินรับบิณฑบาตโปรดญาติโยม ชุมชนหมู่บ้านนิลุบลชลเทพ โดยมีญาติโยมและประชาชนนำข้าวสารอาหารแห้ง มารอใส่บาตรพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันเป็นจำนวนมาก เมื่อเวลา หกนาฬิกาที่บริเวณชุมชนหมู่บ้านนิลุบลชลเทพบางพลี ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ หรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง นำคณะสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน ยี่สิบสี่ รูป ออกเดินรับบิณฑบาตโปรดญาติโยม ภายในชุมชนหมู่บ้านนิลุบลชลเทพ ซึ่งบรรยากาศของการเดินรับบิณฑบาตของคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางในวันนี้นะคะ ได้มีคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางพลี มาร่วมอำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยมีญาติโยมและประชาชนที่ทราบข่าวนำข้าวสารอาหารแห้ง มารอใส่บาตรพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันเป็นจำนวนมากนะคะ ทั้งนี้พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณหรือพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางได้เปิดเผยว่าการนำพระสงฆ์บวชใหม่จำนวน ยี่สิบสี่ รูป ออกเดินรับบิณฑบาตในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการโปรดญาติโยมและเป็นการอบรมสอนพระบวชใหม่ให้เข้าใจถึงถึงหลักปฏิบัติกิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์และสามเณรในพระพุทธศาสนาประการหนึ่งซึ่งองค์พระพุทธเจ้าทรงกำหนดไว้ให้เป็นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญการบิณฑบาตเป็นกิจอันประเสริฐ หรือในสามัญเรียกว่าการโปรดสัตว์ เพราะการออกบิณฑบาตนั้นนะคะ นับว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับกำหนดการในการออกรับบิณฑบาตของคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง ที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีนี้นะคะ จะออกเดินรับบิณฑบาตสี่วัน คือวันที่สองเมษายน รับบิณฑบาตภายในชุมชนซอยลิขิตเจ็ด วันที่สามเมษายนรับบิณฑบาตภายในชุมชนหมู่บ้านนิลุบลชลเทพ วันที่สี่เมษายน รับบิณฑบาตภายในซอยจตุรมิตร วันที่ห้าเมษายน รับบิณฑบาตภายในชุมชนหมู่บ้านบางพลีนิเวศด้วยค่ะ